นะครับ อันนี้ก็จะ ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ไทยเราเป็นตลาดเสรีนะครับ
ร้อยกรัมเพราะว่าเราอยากให้เป็นอาหารที่คนกินแล้วไม่อ้วน กินแล้วสวย
นะครับวันนี้ท่านได้เดินทางมาด้วยต้องขอบคุณ ท่านด้วยความเคารพนะครับ
ยกนิ้วนะตบมือให้หน่อยค่ะ ได้เชฟ ได้เชฟ
นะครับ
ลองหันหน้านิดหนึ่งครับ
สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือ แปลงใหญ่ทุกแปลง
การการต้มน้ำ
นะครับแล้วก็ ผู้ทำทุเรียนทั้งสามอำเภอ
ทั้งจะทำงานทั้งจะหันหน้าเนาะ
วันนี้ มาร่วมกิจกรรม นะครับตั้งแต่เช้า
ตามนะครับท่าน พิษณุพันธุนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ นะครับท่านอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะนะครับได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีตัดลูกตัดใจตัดแต่งผลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเลขกลมๆอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกพัน คนนะครับ จำนวนครัวเรือนก็อยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ครัวเรือนนะครับ อำเภอขุนหาญของเราเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับชายแดนในเทือกเขาพนมดงรักนะครับ แล้วพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ซึ่งในส่วนปีนี้คาดการณ์ว่าผลผลิตนะครับจะออกมาเฉลี่ยตกไป หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่
สวน ไปกินเงาะครับไปกินเงาะผมกินทุเรียนไม่เป็น ไปกินเงาะ ไปชิมเงาะไปซื้อเงาะกิโลละสิบบาทสมัยก่อนกิโลละสิบบาททุเรียนกิโลละสามสิบห้า ก็เริ่มปลูกขึ้นมา ผมก็ปลูกประมาณ ปลูกอะไรก็รสชาติอร่อย ดีผลไม้ทุกทุกชนิด อยู่ใน อยู่ในเขต
ครับจากการประเมินรอบแรกนะครับ ส่วนเกษตรกรที่ปลูกทุเรียน ภูเขาไฟ
ให้กำลังใจ พี่น้องชาวสวนทุเรียนกันมีประธานสภาเกษตรของศรีสะเกษมาด้วยนะครับ มีสื่อมวลชน ทุกภาคส่วนเลยมีจากส่วนของการท่องเที่ยวก็มานะครับ ช่วยการรักษามาตรฐานการผลิตทุเรียนให้ได้คุณภาพทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษทุเรียนตรงนี้ วัตถุประสงค์อย่างที่ คำกล่าวรายงานตรงนี้นะครับ เรียนว่าวาระเกษตรบูรณาการเป็นวาระหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษที่พวกเราครับชาวศรีสะเกษและขอให้การจัดกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นเป็นอุดมมงคลฤกษ์เลยนะครับเนี่ยผมขอเปิดงานกิจกรรมตัดลูกตัดใจตัดแต่งผลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษหน้าบัดนี้ครับ
ครับเพื่อวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับเจ้าของสวนบอกว่าเป็นทุเรียนพันหมอนทอง นะครับ อายุ ท่าน นายกท่านกำนันท่านผู้นำชุมชนครับ
เรียงหาด้านด้านนู้น
ซึ่งเป็นการเปิด นะครับเป็นการเปิดว่าทุเรียนภูเขาไฟนั้น เริ่มตัดแต่งผล นะครับปีนี้ นะครับ รุ่นนี้ นะครับน่าจะเป็นรุ่น รุ่นแรกนะครับถ้าแรกเสร็จมีอีกชุดหนึ่งนะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีลูกพอสมควร นะครับ รุ่นนี้ก็จะออกสู่จำหน่าย นะครับในช่วงต้นเดือน นะครับมิถุนายน
ตัดไม่ถึงด้วย
นะครับในช่วงมิถุนาก็จะออกสู่ ตลาดนะครับ
ท่านท่านว่าครับโชว์อย่างนี้นะครับท่านเขย่าโชว์ให้ดูนะครับ
มิถุนาเพราะฉะนั้น
เออนะครับ ขอบคุณครับท่านครับอ่าโอเคชัดเจนไหมครับ
ต้อง ฝากไปยังสื่อมวลชน นะครับว่า
อ่าเรียบร้อยครับขอบพระคุณครับ
ทุเรียนภูเขาไฟของเรานั้น
ก่อนครับอ่า
ใน ในประเทศและต่างประเทศ
อ่าให้ท่านเกษตรตัดก่อนครับ
นะครับเป็นที่ยอมรับ
อ้าวอ้าว
ของตลาดโลกนะครับเพราะฉะนั้น
พร้อมกันเลยเนาะ
การตัดลูกทุเรียนนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด นะครับ แล้วก็ ฝากพี่น้องเกษตรกรอย่างที่เรียนให้ทราบว่าอย่าเอาไว้เยอะ นะครับสมควรต้นขนาดนี้ก็ประมาณครับอายุก็ประมาณ ยี่สิบกว่าปี
ได้ไหม ได้เนาะ
นะครับก็ประมาณนั้นนะครับเกือบ เพราะฉะนั้นก็ฝาก พี่น้องชาวสวนทุกคนทุกกลุ่มแปลงใหญ่ นะครับวันนี้ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งที่เราร่วมกันจัดกิจกรรม นะครับตอนเช้าก็จะมีกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตร นะครับ ซึ่งสวนทุเรียน
พญายเวียง
ภูเขาไฟทำความดีและความพอ
ยิ้มหรือไห้นั่นน่ะ